ล่าสุดมีข่าวดีออกมานะคะจากทางด้านของกรมทางหลวงค่ะเตรียมที่จะเสนอครม.นะคะในการที่จะพิจารณาอนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะคะหมายเลขเก้าค่ะสายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครช่วงบางบัวทองลาดหลุมแก้วนะคะโดยที่จะมีการขอใช้เงินกู้จากสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะคะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายคมนาคมของบ้านเราเนี่ยให้สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะโดยที่โครงการนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาโครงข่ายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกช่วงบางบัวทองบางปะอินหรือว่า เอ็ม เก้า ค่ะให้เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองแบบเต็มรูปแบบเลยที่มีการควบคุมการเข้าออกตลอดสายโดยแนวเส้นทางเนี่ยนะคะเชื่อมโยงการเดินทางจากด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครมุ่งสู่ภาคเหนือค่ะจุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยจะเชื่อมต่อจากจุดปลายของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ทางยกระดับบางขุนเทียนบางบัวทองหรือว่า เอ็ม เก้า เนี่ยนะไปสิ้นสุดโครงการที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางปะอินค่ะโครงการนี้เนี่ยถือว่ามีความพร้อมมากเรื่องของแบบรูปแบบรายการนะคะแล้วก็ประมาณการก่อสร้างรวมไปถึงเป็นการก่อสร้างปรับปรุงในเขตทางหลวงเดิมทั้งหมดเรียกว่าไม่ต้องมีการเวนคืนแต่อย่างใดขั้นตอนในการดำเนินการตามแผนนี้นะคะทางกรมทางหลวงเนี่ยเตรียมเสนอครม.ค่ะเพื่อพิจารณาอนุมัติดำเนินโครงการโดยใช้แหล่งเงินกู้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพอได้รับการอนุมัติจากครม.แล้วกรมทางหลวงเนี่ยก็จะเสนอสำนักบริหารหนี้สาธารณะเพื่อที่จะบรรจุโครงการเอาไว้ในแผนบริหารหนี้สาธารณะแล้วก็เร่งดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ต่อไปก็ตั้งเป้าว่าจะเปิดให้บริการตลอดสายได้นะคะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
ใช่แล้วครับ